สวัสดีครับ อยู่กับตอต้องครับ มาดูอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้พามาดูเจ้า ไอ ISUZU Forward ไปไหนแล้ว ถอยเดินหน้าตั้งหลักหน่อย คันนี้น่าจะไม่มีสโลว์อะ ฝีมือล้วนๆ ฝีมือ Forward 195 นะ อ้าวยกดำแล้ว ใส่เท่าเขาเหมือนกัน ไม่มีสโลว์อะ น่าจะมีนะ แต่สโลว์น่าจะไม่ดีอะ ลั่นไหม